สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP 4 นะครับซึ่งจาก EP 3 ที่ผ่านมาก็ได้แนะนำเรื่องของการเลือกซื้อน้ำมันเครื่องนะครับ วันนี้เราก็จะ มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับก็คือ ยามาฮ่าฟีโน่นะครับ ต่อไปเรา ไปซื้อน้ำมันเครื่องมันนะครับ วันนี้เราก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายด้วยนะครับ แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ใช้ประแจแหวนเบอร์ 14 แล้วก็เปลี่ยน น้ำมันเฟืองท้ายคือใช้เบอร์ 12 นะครับ แล้วก็ครีมแล้วก็ แกลลอน กระป๋องที่เราผ่าไปเตรียมไว้แล้วก็กรวยเติมน้ำมันนะครับ ต่อไปเราเอาประแจแหวนเบอร์ 14 นะครับ สวมกับประแจนะครับ แล้วใช้ไม้เคาะครับ เมื่อกี้เราใช้ประแจแหวนแล้ว ประแจแหวนไม่สามารถที่จะ ขันน็อตได้ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราก็จะใช้ประแจรวมนะครับ เบอร์ 14 นะครับ ทำการคลายน็อตนะครับ ใช้ไม้นะครับ เคาะนะครับ น้ำมันอาจจะเลอะไปหน่อยนะครับ เช็ดฝาปิดนะครับ ตัวนี้มันก็จะมี ไส้กรองมาด้วยนะครับ ตัวนี้ไส้กรองจะหลุดมาในถาดน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบนะครับ ทำการเช็ด ไส้กรองนะครับ เช็ดใต้ท้องนะครับให้สะอาดนะครับ ทำการประกอบไส้กรองครับสปริงอยู่ด้านล่างครับแล้วก็ฝาปิดจะดันอยู่ข้างบนนะครับ ต่อไป ดันให้เข้ากับ รูนะครับเสร็จแล้ว หมุนฝาปิด น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ จากนั้นใช้ประแจรวมนะครับทำการขันน็อตให้แน่นนะครับ จะทำการใช้ผ้าเช็ดนะครับ ใช้ครีมบิดนะครับ ฝาปิด เช็ดฝาปิดนะครับ น้ำมันที่เติม 0.8 ลิตรนะครับ ค่อยๆเติมไปนะครับเพราะถ้าเติมเร็วเกินไปน้ำมันอาจจะล้นนะครับ ล้นแล้วออกมา จุ่มตัวนี้ ฝาปิดลงไปที่มีก้านครับน้ำมันก็จะขึ้นมาเยอะนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการตรวจเช็คนะครับว่ามันได้ระดับไหมครับ โดยการสตาร์ทเครื่องยนต์ ต่อไปเราบิดสวิตช์กุญแจนะครับตำแหน่งทางนะครับ แล้วทำการบีบเบรกนะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ ให้เครื่องยนต์เดินเบาประมาณ 3-5 นาทีนะครับ หลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องเป็นเวลา 5 นาทีแล้วนะครับเราก็ทำการดับเครื่องยนต์นะครับทำการตรวจเช็ค ระดับน้ำมันนะครับ เราทำการเช็ดก้านนะครับและจุ่มลงไปนะครับ จะสังเกตเห็นว่าก้านวัดน้ำมันเครื่องเนี่ยไม่มีแถบนะครับเพราะฉะนั้นก็ จุ่มลงไปแค่ให้มีก็เพียงพอนะครับในระดับช่วงนี้นะครับ จะถือว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จสมบูรณ์ครับ ต่อไปเราจะมาเปลี่ยนน้ำมัน เฟืองท้ายนะครับ ก็จะใช้ประแจแหวนเบอร์ 12ครับ น้ำมันเฟืองท้ายมันก็จะมีฝาปิดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะใช้น้ำมันนะครับ จะใช้น้ำมันเครื่องเบอร์ 15W 40 นะครับ หรือ 80W 90 ก็ได้นะครับ การถอดนะครับ เราจะต้องสวมประแจแหวนเบอร์ 12 ใต้ท้องครับ ทำการเคาะนะครับ ประมาณที่ใช้ก็จะมีประมาณ 120 ถึง 150 ซีซีนะครับ โดยทั่วไปก็จะใช้ 120 ซีซีนะครับ สำหรับระยะการเปลี่ยนถ่ายประมาณ 10,000 ถึง 20,000 กิโลเมตรนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้งานหนักไหม จากการ เช็ดน็อตนะครับ ก็จะมีแหวนทองแดงรองไว้นะครับ แหวนรองที่เป็นทองแดงจะทนมากนะครับ จากนั้น ทำการ ปิดน็อตนะครับ หลังจากนั้นใช้ผ้าเช็ดนะครับ เช็ดให้สะอาดให้แห้งนะครับ ต่อไปใช้ครีมนะครับ ทำการบิด ฝาปิดนะครับ ถ้ามันสกปรกใช้ผ้าเช็ดนะครับเช็ดเศษดินนะครับ จากนั้นใช้ เติมน้ำมันลงไปนะครับ เมื่อเราเติมเต็มแล้วนะครับ120 ซีซีเราก็ทำการปิดฝานะครับ ปิดฝาให้แน่นนะครับ จะสังเกตเห็นว่า น้ำมันเฟืองท้ายนะครับค่อนข้างจะดำนะครับ เราใช้งานหนักนะครับ ยังไงบ้างครับสำหรับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายสำหรับรถฟีโน่ครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านครับสำหรับ EP นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ